นี่คือโฉมใหม่แห่งวงการหนังกลางแปลงกับคุณภาพที่เจ้าภาพวางใจได้ สุริยะภาพยนตร์ รับจัดฉายภาพยนตร์ทั่วราชอาณาจักรไทย มีหนังใหม่ๆต้อนรับเจ้าภาพมากมาย ทั้งหนังไทย หนังเทศ หนังจีน หนังฝรั่ง ฉายได้ทุกระบบไม่ว่าจะเป็นระบบฟิล์มเตาถ่าน เตาหลอด และระบบดิจิตอลที่ทันสมัย คุณภาพคับจอบริการประทับใจ คุ้มค่าสำหรับเจ้าภาพที่กำลังมองหาหนังกลางแปลงไปสมโภชงานจัดงานในแต่ละครั้งเรียกหาสุริยะภาพยนตร์
ครับผมยศศักดิ์สุริยะจันทาทองครับเป็นเจ้าของหน่วยภาพยนตร์สุริยะภาพยนตร์ครับ ครับก็จุดเริ่มต้นคือเราโต มาจากเด็กต่างจังหวัดนะครับบ้านจะอยู่ติดกับศาลเจ้าศาลเจ้าเนี่ยจะมี หนังมาฉายบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นแก้บนงานประจำปีทำให้เราซึมซับมาตั้งแต่เด็กโดยอากงอ่ะได้เป็นคณะกรรมการศาลเจ้าแล้วเวลาเขาหาหนังเนี่ยเขาจะให้เราเป็นคนเลือกหนังตั้งแต่เด็กเลยว่าอยากดูเรื่องอะไรอะลูกอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเริ่มชอบหนังกลางแปลงมาตั้งแต่จำความได้แล้วพอโตขึ้นมาเราอะอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่เราไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่า เครื่องฉายมีขายที่ไหนผ้าจอมีตัดที่ไหนเราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนไม่มีครับจนกระทั่งมันมีคำว่า Google ขึ้นมาไป search คำว่าหนังกลางแปลงใน Google ปรากฏว่ามันก็ขึ้นชื่อชมรมประมาณชมรมหนังกลางแปลงขึ้นมาชมรมหนึ่งก็เลยเข้าไปสมัครแล้วทำให้เรารู้ที่ว่าเราจะซื้อของจากจุดตรงไหนได้บ้างมีคนมาลงขายของมือสองเครื่องฉายมือสองผ้าจอเราต้องไปตัดที่ไหนทำให้เราสามารถรู้ข้อมูลทั้งหมดก็เลยเป็นต้นกำเนิดว่าทำไมถึงสุริยะภาพยนตร์กำเนิดมาจากตรงไหนได้ ครับผม ตั้งแต่ปี 2550 ครับก็ประมาณ 17-18 ปีแล้ว การเปลี่ยนแปลงของอาชีพนี้ผมจะอยู่มาช่วงตั้งแต่รุ่นระบบฟิล์มนะครับคือตอนที่ผมเข้ามาสู่วงการเนี่ยก็อยู่ใน 2550 ผมจะทำอยู่ประมาณสัก 7-8 ปีก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายมาสู่เป็นระบบดิจิตอล นะครับเมื่อก่อนระบบฟิล์มเนี่ยเวลาเราจะฉายหนังแต่ละทีนะครับเราต้องไปเช่าฟิล์มตามสาขาบริษัทลิขสิทธิ์ของแต่ละภาคอย่างกรุงเทพก็จะไปบริษัทธนา เขาเรียกว่าสายหนัง อย่างภาคตะวันออกก็จะเป็นสมานฟิล์มเมื่อก่อนนะผมเริ่มต้นมาจากภาคตะวันออกผมไม่ได้มาอยู่กรุงเทพนะแต่บ้านผมอยู่กรุงเทพบ้านที่โตขึ้นมาและเกิดขึ้นมาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราตั้งแต่วันแรกที่ทำอ่ะคือเรารับงานจากจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราซะเป็นส่วนใหญ่จนกระทั่งเราย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเราก็เลยย้ายหนังมาทำที่กรุงเทพครับแต่ก็ยังรับฉายอยู่ตามงานเดิมๆที่เราเคยฉายอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและชลบุรีด้วยใช่ครับตั้งแต่ฟิล์มจนเดี๋ยวนี้ใช้ฮาร์ดดิสก์ตัวเดียวทุกอย่างจบ ผมจะเล่าตั้งแต่ระบบฟิล์มนะครับ ระบบฟิล์มเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากกว่าดิจิตอลคือปัจจุบัน ระบบฟิล์ม หนึ่งเราต้องเตรียมเครื่องเตาหนึ่งลูกนะครับ ขาเครื่องฉาย หัวฉาย ซิลิคอน คือแค่เฉพาะอุปกรณ์การฉายเนี่ยของสมัยก่อน คือระบบฟิล์มเนี่ยโคตรยุ่งยากเลย มันจะมีหลายตัวมากที่กว่าเราจะฉายภาพออกไปได้ แต่ปัจจุบันมีแค่โปรเจคเตอร์ตัวเดียว กะโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวเสียบปั๊บภาพขึ้น ระหว่างที่เราฉายสมัยก่อนเราจะนอน เราจะไม่อะไรทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องเฝ้าเครื่องฉายอย่างเดียว นอนก็ไม่ได้ ไปเข้าห้องน้ำเราก็ต้องดูม้วนฟิล์มแล้วว่าฟิล์มใกล้หมดหรือยัง ถ้าเรายิ่งอยู่คนเดียวอะเราแทบจะไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าบางทีว่าเราฉายอยู่ฟิล์มขาด ฟิล์มขาดมั่ง หัวเครื่องกระตุกมั่ง ภาพเหลื่อมมั่ง เราต้องมาคอยนั่งปรับนั่งอะไรกันตลอด ยิ่งถ้าย้อนกลับไปสมัย คือระบบฟิล์มมันจะมีทั้งหมด 2 สมัย คือสมัยเตาถ่านกับเตาหลอด เตาถ่านเนี่ยก็คือมันต้องเป็นจี้หากันตลอดเป็น arc นะครับเป็นก้อนถ่าน arc กันตลอดขั้วบวกขั้วลบเพื่อให้เกิดแสง ส่วน ระบบซีนอนเนี่ยก็จะเป็นหลอดเหมือนเราเปิดไฟปิ๊กเดียวปั๊บติดเลย แต่ซีนอนมันจะสบายกว่าคือมันไม่ต้องเลี้ยงถ่านแล้ว สมัยก่อนมันจะต้องเลี้ยงถ่าน เรื่องนึงจะเปลี่ยนถ่าน2คู่2คู่3คู่ แล้วแต่เรื่องว่าความยาวความสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับหนังจะยาวหนังจะสั้น พอมาณปัจจุบันเนี่ยมันง่ายไปหมด คุณแค่มีโปรเจคเตอร์ตัวเดียวนะครับมีเครื่องเสียงมีจอฉายได้แล้วรับหนังกลางแปลงได้แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปซื้อลิขสิทธิ์หนังให้ถูกต้องตามกฎหมาย โอ้โหต่างกันอย่างแรงครับ คือถามผมอ่ะคือกว่าผมจะก้าวมาสู่ระบบดิจิตอลอ่ะผมฉุดกับระบบฟิล์มอ่ะคือเรายื้อจนแบบผมมานั่งคุยกับพี่ศักดิ์เฮ้ยเราไม่ไหวนะพี่เพราะตัวผมเองเป็นคนรับงานเป็นคนบริหารพี่ศักดิ์ก็จะเป็นภาคสนามเราได้มาร่วมงานกันเนี่ยเราก็บอกว่าพี่ศักดิ์ที่เคยพูดว่า ถ้าเข้าสู่ยุคดิจิตอลน่ะผมจะเลิก เราถามหน่อยว่าเราจะเลิกไหมถ้าเลิกคือเลิกได้แต่เนี่ยงานเราที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นกระบุงเลยเจ้าภาพเราเยอะมากถ้าเราเลิกไปแล้วเราจะไปทำแบบพี่ศักดิ์จะไปอาชีพอะไร อะไรอย่างเงี้ยหรือตัวผมเองจะไปอาชีพอะไร คือตัวผมเองอ่ะผมก็มีอาชีพที่รองรับอยู่แล้วแต่เราห่วงทีมงานทุกๆคน แล้วก็บอกว่าถ้าเรายังจะยึดหลักของระบบฟิล์มอ่ะการตลาดเราไปไม่ได้แล้วนะเจ้าภาพจะค่อยๆลดน้อยถอยลงเพราะว่าทำไมถึงลดน้อยถอยลง หนังใหม่เราไม่มีละมันไม่มีหนังใหม่ให้เราฉาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังประมาณ 3-4 ปีที่แล้วที่เรายัง มาฉายสามารถฉายเขาเรียกว่าสามารถฉายงานแก้บนได้อยู่ที่เจ้าภาพไม่ได้เลือกหนังแต่ถ้าตราบใดที่เจ้าภาพเลือกหนังขึ้นมาทุกอย่างจบนะพี่เราไม่มีหนังให้เขาเลือกเราไม่มีหน้าหนังใหม่ๆให้เขาเลือกเพราะหน้าหนังใหม่ๆจะไปเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะต้อง เปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิตอล แต่คำว่าเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิตอลน่ะณตอนนั้นน่ะความรู้เราไม่มีเลยเกี่ยวกับ เครื่องโปรเจคเตอร์เกี่ยวกับไฟที่จะมาใช้ฉายเกี่ยวกับเครื่องอ่านที่เราจะมาอ่านไฟล์หนัง ตอนนั้นต้องยอมรับว่าความรู้เราไม่มีเลยเฮ้ยระบบภาพไหนที่มันดีที่สุด ระบบตัวเครื่องไหนที่มันดีที่สุด ไม่มีเลยต้องค่อยๆ นั่งศึกษา เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ คือเราอยากจะได้ดีที่สุดของดีที่สุดในการฉายให้เจ้าภาพดู ผมพูดกันตรงๆว่าคือเราห่วงเรื่องคุณภาพของภาพที่ฉายออกไป ก้าวแรกที่เข้าสู่ระบบดิจิตอลเนี่ยถ้าสำหรับยุคนั้นก็จะเลือก ระบบที่ชัดที่สุดณตอนนั้น มันก็จะมีเป็นแบบว่า HD ธรรมดา Full HD อะไรอย่างเงี้ยนะ ระบบนะครับของทีมงานสุริยะนะครับ เรามีให้เลือกทุกระบบครับ 1. เป็นระบบฟิล์มเตาถ่าน ก็คือย้อนยุคไป 4-50 ปีที่แล้ว 2. ระบบฟิล์มเตาหลอดก็คือเป็นเตาหลอดซีนอน 3. เป็นระบบดิจิตอลดิจิตอลของเราอ่ะที่เราใช้เนี่ยเป็นเครื่องมาตรฐานค่อนข้างที่จะสูง เทียบเท่าโรงภาพยนตร์ คือเป็นระบบเลเซอร์ทุกตัวที่เรามีอยู่ ความคมชัดเนี่ยมันเทียบเท่าโรงภาพยนตร์เลย เพราะว่าเครื่องอ่านเราใช้การ์ดจอที่สเปคค่อนข้างที่จะสูง เครื่องฉายมันจะมีระบบใหม่เนี่ยดิจิตอลมันจะมี 2 แบบ จะเป็นระบบหลอดกับระบบเลเซอร์ แต่อย่างที่บอกอะทีมงานจะหาสิ่งที่ดีที่สุดมามอบให้กับลูกค้า คือทุกวันเนี่ยเราใช้ระบบเลเซอร์สำหรับเครื่องฉายทุกตัวครับผมมันจะให้ความคมชัดเหมือนในโรงภาพยนตร์ทุกอย่าง คือเทคโนโลยีสมัยใหม่กับอาชีพของเราเนี่ยถามว่ามีผลกระทบไหมใช่ไหมครับ มันจะมีบริการหนังกลางแปลงเพิ่มมากขึ้น คู่แข่ง ใช่ ประมาณของมันหาที่ไหนก็ได้ เราแค่ search ใน Lazada มันก็ขึ้นเครื่องฉายมาแล้วเป็นพวกโปรเจคเตอร์เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแค่ไปซื้อลิขสิทธิ์หนังมาเนี่ยแล้วก็ตัดผ้าจอมาเนี่ยคุณสามารถรับงานหนังกลางแปลงได้แล้วแต่สมัยก่อนน่ะคุณไม่สามารถที่จะเดินไปหาซื้อเครื่องฉายตามตลาดหรือตามห้างได้ทำให้คู่แข่งทางเรื่องธุรกิจเนี่ยและผลกระทบกับทีมงานเราอ่ะค่อนข้างที่จะน้อย แล้วสมัยก่อนนะผมมองว่าราคาดูดีกว่าทุกวันนี้ เพราะว่าการหาของการที่เราต้องเช่าฟิล์มทำให้เราไม่สามารถที่จะ drop ราคาลงมาห้ามหันลงมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก เพราะเรายังต้องไปเช่าฟิล์มกับทางสายหนังอยู่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจ่ายค่าลิขสิทธิ์รายปีอย่างเงี้ยสมมุตินะครับปีละ 20,000 คุณฉายไม่ได้เลยทั้งปี คุณไม่ต้องเสียค่าอะไรแล้ว คุณมีแค่เครื่องฉายอย่างเดียวทำให้ตอนนี้ผลกระทบคือการที่มีบริการหน่วยหนังกลางแปลงเยอะขึ้น แล้วราคามันค่อนข้างที่จะมาห้ำหั่นกัน ผมว่าความนิยมนะครับมันก็ลดน้อยถอยลงไปตามยุคตามสมัยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีพวก Netflix มีสื่ออะไรต่างๆที่เข้าหาหนังกันได้เยอะขึ้น แต่ถามว่าหนังยังมีฉายอยู่ไหมยังมีครับ งานวัดยังมีงานศาลเจ้ายังมี แต่คราวเนี้ยคุณฉายหนังยังไงอ่ะคือจะให้คนดูเยอะ บางทีเราไปเนี่ยอุปกรณ์เรา perfect ทุกอย่าง แต่ทำไมไม่มีคนดู ก็คือบางทีว่ามันต้อง ดูเรื่องกระแสของหนังนะตอนนั้นด้วย อย่างปีที่แล้วกระแสที่มาแรงคือหนังเรื่องสัปเหร่อ ค่อนข้างที่จะแรงมาก คือได้ 700-800 ล้าน คือเจ้าภาพโทรมาจะเอาแต่สัปเหร่อสัปเหร่อแต่ทีมงานก็สามารถนำสัปเหร่อมาฉายได้ประมาณหลังจากออกจากโรงแล้วประมาณ 3 เดือน ถือว่าค่อนข้างไวก็ต้องยกความดีความเด่นให้กับบริษัทที่เขาติดต่อซื้อลิขสิทธิ์มานะครับนั่นคือ Love Cinema นะครับก็ต้องยกความดีให้เขาว่าเขาสามารถไปจีบกับค่ายนี้ได้ลิขสิทธิ์มา แล้วเราก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาฉายกลางแปลงอีกทีหนึ่งทำให้ตอนนั้นกระแสหนังกลางแปลงค่อนข้างที่จะ fever มากๆครับคือตั้งแต่ฉายหนังมาเนี่ยคนดูค่อนข้างที่จะแบบแต่ละที่อ่ะ ต้องมีหลัก 200-300 คนขึ้นนะครับสำหรับสัปเหร่อครับผมก็ทำให้หนังกลางแปลงได้ฟื้นคืนชีพแล้วก็ดูมันมีสีสันกับงานวัดหรืองานทั่วไป คือฉายสัปเหร่อเอาโปสเตอร์ไปติดปั๊บวันที่ฉายสัปเหร่อคนแน่นทุกรอบต้องบอกว่าคนแน่นทุกรอบ ส่วนถ้าย้อนกลับไปสำหรับระบบฟิล์มถ้าผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นพี่มาก ที่ฉายกลางแปลงแล้วคนทะลักทุกวิกทุกที่ที่มีการฉายหนังเรื่องพี่มากพระโขนงถ้าย้อนไปในระบบฟิล์มนะครับก็จะต้องยกให้พี่มากครับ เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทุกวันนี้ทุกๆปีประมาณสัก 6-7 ปีแล้วจะมีเจ้าภาพมาจ้างให้ผมไปฉายที่สุสานศพไร้ญาติต้องย้ำว่าศพไร้ญาตินะครับเหมือนป่าช้าเป็นบล็อกบล็อกบล็อกไม่มีคนมารับไม่มีญาติมารับศพแล้วศพต้องฝังอยู่ที่นั่นคือเราจะไปฉายตามมูลนิธิทุกปีปีละ30 คืน 30 คืนนะครับตรงนี้ทุกปีเลยครับในช่วงของศาสตร์จีน ก่อนศาสตร์จีน15 วันหลังศาสตร์จีน15 วันเขาจะถือก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงประตูนรกสวรรค์เปิดเหล่าบรรดาผีจะกลับมาสู่เมืองมนุษย์คนที่มีญาติก็จะกลับบ้านแต่คนที่ไม่มีญาติเขาก็จะไปอยู่ที่ณจุดที่ศพเขาอยู่ปรากฏว่าทางเจ้าภาพเขาก็มองเขามีความเชื่อตรงนี้ว่าเอ้ยวิญญาณพวกนี้น่าสงสารแล้วประกอบกับเจ้าภาพเนี่ยเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติด้วยตรงนี้ผมจะบอกเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วเขาเชื่อเรื่องพวกนี้เขาก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเขาติดต่อหนังผมเนี่ยฉายทุกปีช่วงเนี้ยปีละ3สุสานผมก็ต้องไปตั้งจอหนังที่สุสานแล้วก็ง่ายๆเหมือนเราอยู่กับศพอะลายล้อมไปด้วยศพจอหนังก็ตั้งเหมือนที่เคยได้ยินไหมครับฉายหนังให้ผีดูอันเนี้ยครับก็คือเนี่ยจากหน่วยผมเนี่ยผมฉายกันมาอยู่ที่ 6-7 ปีแล้วความเชื่อตรงเนี้ยผมไม่รู้นะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ตัวผมเองอะเชื่อตั้งแต่ปีแรกที่เราเข้าไปอะเราก็เหมือนเราทำบุญด้วยเราไม่ได้ว่าเฮ้ยไปสักแต่ฉายเจ้าภาพไม่อยู่เราก็โดดหนังเลยแล้วเขาเรียกว่าการยกม้วนสมมุติว่าเมื่อก่อนระบบฟิล์มอะ เรื่องหนึ่งมันจะมี6ม้วน5ม้วน6ม้วนบางทีเนี่ยเขาฉายม้วน1ม้วน2ม้วน3เขายกม้วน3 4ยกเพื่อไปม้วน5เลยทำให้หนังมันจบเร็วก็ได้กลับบ้านเร็วแต่ผมเองอะยิ่งฉายหนังให้เจ้าดูนะครับเป็นศาลเจ้าหรืออะไรฉายหนังให้ผีดูพวกผมจะไม่เคยยกม้วนจะไม่เคยข้ามขั้นตอนในการฉายเพราะเราถือว่าเฮ้ยเรามีจิตที่เราจะมาฉาย คนจะดูคนจะไม่มีดูหรือจะยังไงเราจะไม่ยกม้วนเป็นอันขาดเท่าเจ้าภาพไม่สั่งแล้วตัวผมเองอ่ะคือตั้งแต่ผมฉายเหมือนการทำบุญนะฮะตัวผมเองก็มี ชีวิต การงานที่ดีขึ้น ในทุกๆเรื่องก็จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีอาจจะ ลดจากหนักมาเป็นเบาก็มีทำให้ผมเชื่อเรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะทุกวันเนี่ยทุกปีเนี่ยบางทีผมไปฉายผมก็จะไหว้ทุกที่คือไหว้เจ้าภาพไม่ได้สั่งนะครับผมก็จะรวบรวมเอาโลงศพไปบริจาคตามมูลนิธิต่างๆคือเราไปทำให้เขาเนาะเราไม่ได้ไปลบหลู่เขามาก็มาเสียง มาเสียงมากลิ่นกลิ่นนี่กลิ่นเนี่ยมาประจำกลิ่นขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเราจะได้กลิ่นอะไรบางวันเนี่ยเราไปฉายวันเนี้ยเราไปฉายกลิ่นเน่าเลย กลิ่นเหม็นแบบเราชวนเราจะอาเจียนชวนเราไม่อยากกินน้ำไม่อยากกินไม่อยากทำอะไรเลยอีกวันหนึ่งเข้าไปเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ซึ่งเราก็หาคำตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรเมื่อวานเรายังได้กลิ่นนี้อยู่เลยนะเราได้กลิ่นที่แบบกูไม่อยากฉายแหละ อยากจะรีบฉายแล้วรีบกลับอีกวันหนึ่งนั่งสบายโอ้กลิ่นหอมลมเย็นมันแปลกสำหรับผมคือมันแปลกและทีมงานทุกคนก็คิดว่ามันแปลก ก็ของเราจะเริ่มต้นที่ 5,000 นะครับจำกัดเรื่องพื้นที่นะครับถ้าไปหน่อยก็จะมีบวกค่าเดินทางแล้วก็ต้องดูงานด้วยครับว่า 5,000 บาทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานแก้บนงานบุญก็เราก็จะอีกราคาหนึ่งเพราะว่างานแก้บนน่ะส่วนใหญ่เจ้าภาพจะไม่เลือกหนังกันนะครับส่วนถ้าสมมติเจ้าภาพเลือกก็มันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งถ้ายิ่งหนังใหม่มันขึ้นอยู่กับเรทหนังใหม่หนังเก่าด้วยครับถ้าหนังใหม่ก็จะแพงหน่อยอาจจะไปถึงขั้น 20,000 25,000 อย่างช่วงสัปเหร่อมาแรงๆอ่ะผมรับ 25,000 30,000 ต่อคืนแล้วก็ขนาดของจอขนาดของเครื่องเสียงจอใหญ่ก็แพงหน่อยอ่ะ 5,000 บาทก็จอ8 เมตร6 เมตร8 เมตรแล้วแต่ นะครับแล้วแต่พื้นที่ที่เราจะไปลงแต่ทีมงานของผมมาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทใหญ่สุด 16 เมตรครึ่งครับส่วนใหญ่จะเป็นงานวัดงานพื้นที่สนามบอลสนามหญ้าที่ใหญ่ๆเพราะจอใหญ่เนี่ยสมัยเนี้ยคนทำค่อนข้างที่จะน้อยครับ ถามว่าเลี้ยงดูครอบครัวได้ไหมผมในความคิดผมนะเลี้ยงดูลูกน้องดีกว่าคือเรามองที่ลูกน้องเราก่อน อันเนี้ยที่เราอยู่คือความสุขใจเพราะว่าผมสามารถที่จะได้รายได้จากตัวอื่นที่มันดีกว่านี้ทุกวันนี้นะครับเรามีธุรกิจอย่างอื่นที่รายได้เราโอเคนะครับแต่ที่ทำหนังทุกวันเนี่ยคือเราทำด้วยใจรักมากกว่าเรื่องรายได้เราเอาไว้ที่หลังใจรักมาก่อนนะครับสองทีมงานต้องอยู่ได้เพราะทีมงานก็มาอยู่กับเราโดยเป็นหนังอาชีพเลยเราไม่ใช่ว่าทีมงานเราอะหรือตัวผมเองนะครับจะมีงานทำที่อื่นของผมก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครเราก็มีธุรกิจส่วนตัวของเราอีกตัวหนึ่งแต่หนังก็อาจจะเป็นอาชีพที่รองลงมาแต่เป็นอาชีพหลักของทีมงานเราต้องหางานมา support กับทีมงานเราให้ทีมงานเราอยู่รอดทุกคนเพราะทีมงานของผมผมบอกเลยว่าไม่ได้รับงานที่อื่นนอกจากงานฉายหนังอย่างเดียวทำหนังโดยตรงครับ หนักแหละครับคนงานครับตอนนี้เขาว่าค่าใช้จ่ายหลักเนี่ยตอนนี้คนงานหนังค่อนข้างที่จะหาได้น้อยมากแต่หน่วยก็เยอะขึ้นพอหน่วยเยอะขึ้นก็จะดึงเดี๋ยวยืมคนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโทรไปเพื่อนมีทีมงานเหลือไหมพอดีวันนี้ผมมีออกหนังนะอะไรเงี้ยจะให้ทีมงานมาช่วยบางทีเราก็ต้องไปเอาทีมงานจากทีมงานอื่นมาช่วยด้วยสองรายจ่ายของค่าเดินทาง ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ทุกวันเนี่ยผมรับอยู่ 5,000 บาทเนี่ยสมมุติว่างานละ 5,000 บาทเราจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ1,000 กว่าบาทหักแล้วเหลือแค่1,000 กว่าบาทไม่ใช่ว่าเยอะนะครับขนาดผมรับอยู่ 5,000 นะแต่ถ้าสมมติว่ามีเจ้าที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่ๆเงี้ยแล้วเขาไป drop เรื่องราคาเนี่ยผมก็มองไม่ออกเลยว่าเขาจะเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับขนาดเราทำเนี่ยแล้วเรา มีงานค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเราจะเหลือพอหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ครับ เราสะสมลูกค้ามาประมาณ 17-18 ปี ลูกค้าฐานเดิมเราก็ยังอยู่แทบจะครบแทบจะ 100% เพราะว่า 1 ตัวผมเองลงไปดูแลเอง 2 มีทีมงานที่ดีนะครับคอยให้คำแนะนำกับเจ้าภาพที่มาติดต่อหนังกับเราหน้างานเราจะค่อนข้างที่จะเป๊ะนิดนึงนะครับในเรื่องของคุณภาพในการฉายออกมาเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดไปให้กับเจ้าภาพ 2 ในเรื่องเสียงขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเลยว่าเจ้าภาพชอบดังหรือชอบเบาลูกค้าก็เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดคือลูกค้าสั่งอะไรเราสามารถทำตามได้สามารถเอาใจลูกค้าได้ทุกอย่างทุกอย่างเขาก็จะชื่นชมในตัวของทีมงานเองครับชื่นชอบ อนาคตอีก10 ปีข้างหน้าใช่ไหมครับผมว่าหนังกลางแปลงก็ยังอยู่ได้นะในคู่กับสังคมไทยในเมื่อความเชื่อเรายังมีอยู่เช่นความเชื่อในด้านศาลเจ้านะครับการไหว้องค์ต่างๆเทพต่างๆนะครับการแก้บนหนังกลางแปลงเนี่ยจะเป็นมหรสพที่ผมคาดว่าน่าจะ เป็นอะไรที่ถูกที่สุดนะครับและให้ความบันเทิงได้ถ้าช่วงนั้นหนังทำออกมาดีหนังดังฉายเมื่อไหร่ก็มีคนดูครับคนดูที่จะค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปถามว่าอีก10 ปียังอยู่ได้ไหมผมก็บอกว่ายังอยู่ได้สบายๆครับ ความภาคภูมิใจนะครับคือตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจนะว่าเรามายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ในจุดที่แบบว่ามองย้อนกลับไปวันแรกเมื่อ 17-18 ปีที่แล้วอ่ะเราก็ไม่คิดว่าเอ้ยหนังเราจะมายืนอยู่ในจุดที่ว่าเราได้รับความไว้วางใจจากเจ้าภาพที่บางท่านก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการหนังนะครับผมก็ไม่อยากจะเอ่ยนามเนาะหรือเราได้เข้าไปฉายตามแหล่งวัฒนธรรมที่ค่อนข้างที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยได้รับการที่ไปฉายงานใหญ่ๆที่แบบว่าเป็นงานระดับประเทศเราก็เคยผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วอันนี้คือความภาคภูมิใจของผมว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่เป็นความภาคภูมิใจของหนังกลางแปลงทุกๆบริการที่ได้เข้าไปฉายเหมือนว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว ในเวทีของหนังกลางแปลง ในธุรกิจของหนังกลางแปลง ทุกวันนี้ผมถือว่าตัวผมเองประสบความสำเร็จนะ ผมไม่รู้แล้วว่าคนอื่นจะมองมายังไง แต่ผมภาคภูมิใจที่ได้ทำอาชีพหนังกลางแปลง คนอื่นอาจจะมองว่า เฮ้ยหนังกลางแปลงยังมีคนดู หนังกลางแปลงยังมีอีกเหรอ ทุกวันนี้ขอบอกถ้าลองเปิดใจดูนะครับ หนังกลางแปลงเยอะมาก เยอะจนถึงว่าผมยังตกใจว่าบางตำบลเนี่ยมีไม่รู้กี่บริการ ต้องบอกตำบลนะ มีไม่รู้กี่บริการ บางจังหวัดมีที 200-300 บริการนะครับ หนังกลางแปลง รักษาคุณภาพครับ แล้วก็จริงใจกับลูกค้า คุณภาพคุณต้องขายให้ลูกค้าคำว่าคุณภาพ ไม่ใช่ว่าราคาถูกแต่ไปไม่มีคุณภาพลูกค้าหาคุณครั้งเดียว เดี๋ยวนี้ อย่างหนังพรรคพวกของเพื่อนผมอะออกทีคืนละ 30,000 ทำไมมีคนจ้าง เพราะเขามีคุณภาพ เขามีรูปแบบในการขาย ของผมก็จะมีรูปแบบในการขายของผม แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เป็นความจริงใจครับ พูดตรงๆ ผมไปคุยกับลูกค้าเนี่ยผมจะพูดตรงๆเลยว่า งานนี้เรารับได้ งานนี้เรารับไม่ได้ ถ้าราคานี้พี่ราคาเนี้ยแต่ได้สเปคเครื่องไปแค่เนี้ยผมว่ามันไม่ดีนะ ผมขอเพิ่มราคาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้สเปคเครื่อง เพื่อให้คุณภาพของงานที่จะได้ออกมาเนี่ยมันดีนะครับ ผมขอเลือกเป็นราคานี้ดีกว่านะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเสนอราคาเขาไปคือผมจะเป็นคนที่พูดตรงและจริงใจกับลูกค้า และค่อนข้างจะพูดเก่งนะครับ ลูกค้าก็จะ ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นเรา เพราะเราไม่ได้ว่าเราต้องการอยากได้งาน ผมบอกว่าถ้างานเนี้ยผมก็เคยรับ ผมไม่รับดีกว่า ผมพูดเลยนะว่าผมไม่ได้ตามนี้ตามนี้ผมไม่รับ อย่างงานล่าสุดก็งานที่โรงแรม ผมไปดูสถานที่ทุกอย่างคือแค่เราขับรถออกไปคือค่าใช้จ่ายเราแล้ว แต่เราก็ต้องออกไปเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา เพราะผมไม่เห็นสถานที่ทางโรงแรมก็ต้องคนละครึ่งกับเราว่า ทางผู้จัดงานก็ต้องคนละครึ่งกับเราว่า คุณต้องเชื่อมั่นเราว่า ถ้าทำในแบบฉบับที่เจ้าภาพบอกว่าเอ้ยอย่างนี้ก็ได้ไม่ล้มหรอก ผมมองแล้วโอกาสล้มนี่ 80% ผมก็จะไม่รับงาน ผมบอกถ้าอย่างนั้นผมไม่รับนะ หาบริการอื่น ผมก็จะพูดแบบปฏิเสธไปเลยว่าเฮ้ยมันไม่ไหว ผมทำไม่ถ้าทำเงี้ยโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุสูง ผมจะไม่รับ นะครับ ผมขอดูสถานที่จริง ๆ ก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปดูสถานที่เนี่ย เราอยากได้งานเราก็บอกรับเลยครับราคาแค่นี้ตุ้มแต่เมื่อเราไปถึงงานนะหน้างานแล้วเราทำไม่ได้ ทุกอย่างจบนะครับหนึ่งเสียชื่อเราแน่นอน ไอ้คำว่าเสียชื่อเนี่ยเสียชื่อแน่นอนสองความไว้ใจเนี่ยมันจะไม่มีเขาก็จะพูดแล้วเฮ้ย contact กับบริษัทเนี่ยไม่โอเคว่ามาถึงมันทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมรับงานไม่ใช่ว่าโทรมาปั๊บโอเค ผมฉายได้นะนู่นนี่นั่น แต่พอไปถึงสถานที่จริง ตั้งจอไม่ได้ ฉายไม่ได้ เกิดอุปสรรคพื้นเจาะไม่ได้ มันมีหลายอย่างครับ เพราะว่าอย่างผมรับงาน organize ค่อนข้างเยอะ เข้างานห้างกระทรวงทบวงกรมนี่เพียบเขาเรียกว่างานละเอียด งานละเอียดมาก งานคือจะเสียไม่ได้ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เราสะสมมาเนี่ยกับงานอีเวนต์เกือบ10 ปีเนี่ย เราก็เอามาใช้คราวนี้ไม่ได้กินผมละ บรรยากาศช่วงไม่เคยลืมจะเป็นการรับงานครั้งแรกในชีวิตถึงไม่เคยลืมครับที่นี่ผมยอมรับว่าเราอยากฉายเรามีหนังและทุกอย่างเราสามารถที่ออกฉายได้เลยคือเป็นงานศาลเจ้าณศาลเจ้าแห่งหนึ่งแถวแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเราก็ไปตั้งของก่อนเลยเริ่มแรกก่อนวันงานคืนหนึ่งเชื่อไหมว่าอีกวันหนึ่ง5 โมงผมยังตั้งของไม่เสร็จเลย คือด้วยเราไม่มีประสบการณ์จนผมต้องโทรหาพวกพี่ๆที่เขาเป็นหน่วยหนังเฮ้ยมาประมาณบ่าย 3มาช่วยผมนั่งหน่อยผมยังไปไม่ถึงไหนเลยครับพี่จนพวกพี่ๆเขาก็โอ้โหรีบตีรถกันมาจากระยองเพื่อมาช่วยผมตั้งก็มีทีมครับแต่ก็ด้วย ครั้งแรกประสบการณ์ไม่มีอะไรเราไม่มีเลยเราก็ต้องหาคนที่มีประสบการณ์เป็นพรรคพวกเราที่อยู่ในวงการหนังกลางแปลงที่เราเพิ่งรู้จักเขาก็มีน้ำจิตน้ำใจว่าเอ้ยเดี๋ยวมาช่วยไอ้ไบร์ทมันตั้งหน่อยเว้ยเขาก็รวบรวมกำลังคนมา 3-4 คน 3-4 หน่วยขับรถกันมาเจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันตั้งเสร็จประมาณทุ่มกว่าแล้วสิ่งที่เราคือแปลกใจมากคือคนดูมานั่งรอเต็มพื้นที่บอกโอ้ยขนาดฉายหนังเก่าเนี่ยคนดูยังนั่งรอกันเต็มพื้นที่มันเป็นภาพความว่าใช่ครับทั้งที่ประทับใจในเพื่อนร่วมวงการประทับใจในเรื่องของคนดูเทียบงานครั้งแรกเราคนดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะสมัยก่อนนะระดับ 200-300 คนน่ะเขาถือว่าเยอะมากครับเพราะว่าในช่วงที่ผมก้าวเข้ามาในวงการหนังกลางแปลงเนี่ยเป็นช่วงที่ตกต่ำแล้วเป็นช่วงขาดิ่งขาลงแล้วซีดีเริ่มเข้าไม่ใช่ซีดีเริ่มเข้า DVD มีแล้ว Blu-ray เริ่มมาแผ่นผีซีดีเถื่อนหนังแผ่นหนึ่ง35 บาท3แผ่น100ดูได้15 เรื่องมันมีทุกบ้านคือตอนนั้นหนังกลางแปลงเป็นยุคที่ตกต่ำแต่ที่เราเข้าไปเนี่ยคือเราด้วยใจรักและก็ชอบมันเราถึงกล้าที่จะลงทุนผมกระทั่งขายรถแบบรถคันโปรดผมเพื่อจะเอาเงินมาลงทุนทำหนังแล้วอันนั้นคือประสบการณ์ที่เราประทับใจที่สุดคือก็ต้องเป็นวันแรกที่เราฉายหนัง อันนั้นแหละยังจดจำภาพนั้นได้ครับ แล้วก็จะมีงานที่แบบเครียดเรื่องแบบเอาจอลงไม่ได้ ฉายหนังไม่จบ ลมมันเข้าอย่างเที่ยวล่าสุดปีที่แล้วถ้าผมจะไม่ได้ผิดก็คือวันคริสต์มาสฉายอยู่ริมหาดแหลมแท่น ลงจอ 16 50 16 เมตร 50ริมทะเลครับแล้ววันที่ผมไปดูอะลมไม่มีแต่วันที่ผมไปฉาย ปรากฏว่า มันเป็นวันที่หนาวเข้าวันที่2ทำให้ลมมันค่อนข้างที่จะแรงคือพอเราฉายเรื่องแรกเสร็จปั๊บ ลมมันเข้ามาแบบว่า ตึม เรารู้แล้ว เราปิดเครื่องบอกเจ้าภาพว่าโอ้พี่ลมแรงนะเจ้าภาพก็เห็นด้วยพี่มันจะเอาไม่ไหวแล้วจอมันจะเอาไม่ไหวแล้วจอมันจะล้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจ้าภาพเข้าใจในจุดที่เรายืนอยู่ด้วยกันหรือสถานที่ที่บรรยากาศตอนนั้นน่ะเจ้าภาพจะไม่คิดมากเจ้าภาพจะรู้เลยว่าโอ้โห มันเอาไม่อยู่จริงๆนะเจ้าภาพครับผมเตรียมไซส์จาก16 เมตรเนี่ยเราฉายไปเรื่องหนึ่งแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งเราขอเป็นขนาด10 เมตรได้ไหมครับผมเตรียมผ้ามาเพื่อให้งานมันจบ ก็โอเคถ้าเจ้าภาพยินยอมเราก็ลดความกดดันลงไป ความกดดันของหน้างานมันมีมาทุกรูปแบบอย่างงานเนี่ยเราไปชิวๆสบายๆกะมันก็อยู่ดีเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องมีราวมาให้เราแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่ส่วนใหญ่ 90% เราจะแก้ไขได้หมดประสบการณ์ครับล้วนๆแล้วทีมงานด้วยครับต้องอันนี้ผมไม่ใช่ว่าตัวผมเองเก่งทีมงานต้องเก่งด้วยเราไม่ใช่เก่งคนเดียวครับเก่งคนเดียวยังไงก็ไปไม่รอดทีมเราต้องเก่งทั้งทีมทีมเราจะรู้ว่าเฮ้ยวันนั้นอะเราฉายริมทะเลผมจะคุมเครื่องอยู่แค่คนเดียว อย่างเก่งก็มีผู้ช่วยอีกคนนึงแต่ทีมเราอะจะไปเกือบ10ทุกคนจะอยู่หลังจอคัตเตอร์คนละ1อันถ้าลมมาปั๊บวันนั้นมีคัตเตอร์คนละอัน ลมมาปั๊บตัดเชือกเลยคือไปแกะเชือกไม่ได้อะครับมันไม่ทันกิน จับตัดเชือกตัดเชือกปั๊บปล่อยผ้าจอยปิวเลยคือมันจะ save ทุกอย่างวันนั้นโอ้โหถ้ามีคลิปนะสนุกครับเรื่องพายุฝนเนี่ยคือเป็นอะไรที่มัน <laughs> สุดยอดครับผมบอกได้เลย ถ้าคิดถึงหนังกลางแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแก้บนงานประจำปีหรืองานทั่วไปนะครับก็คิดถึงสุริยะภาพยนตร์นะครับรับฉายภาพยนตร์ตามงานพิธีต่างๆนะครับเบอร์ 0817736556 ครับประสบการณ์เพียบครับรับรองว่างานของลูกค้าทุกท่านเจ้าภาพทุกท่านไม่มีผิดหวังครับ ครับผม ที่ถ่ายทำสถานที่นะตอนนี้นะครับผมจะเป็นร้านกินเตี๋ยวชมทุ่งหทัยราษฎร์ 22 ก็จะเป็นธุรกิจของตัวเองนะครับส่วนอีกที่หนึ่งสาขา 2 ก็จะอยู่ที่ศาลายานะครับเป็นกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายาก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าวนะครับมีอาหารทั่วไปเยอะแยะมากมายครับให้เลือกชมกันให้เลือกชิม